ท่านธารณีครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ดิฉันนางธารณีปรีดาสัน วุฒิสมาชิก สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุบลราชธานี จากการที่เกิดอุทกภัยนะคะในจังหวัดภาคเหนืออย่างที่เราทราบกันมาแล้วนั้นแล้วก็เพื่อนสมาชิก ก็ได้ อภิปรายกันอย่าง กว้างขวางนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันก็อยากขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ที่ได้เป็นตัวแทนในการลงพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัย ดิฉันเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็อุบลก็เป็นจังหวัดที่ยืนหนึ่งในเรื่องของน้ำท่วมนะคะเพราะจากที่ เราเป็นจังหวัด ที่อยู่ปลายน้ำ เป็น ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นแอ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นจังหวัดที่รับน้ำจากจังหวัดต่างๆที่แม่น้ำชี แม่น้ำมูลนะคะไหลผ่านแล้วก็มาลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะคะ ประสบ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมครั้งใหญ่ ตั้งแต่ปี 2521 แล้วก็มา 2545 2562 2565 แต่ก่อนเนี่ยนะคะเรายังพอที่จะเดาได้ว่า10 ปี 10 กว่าปีจะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ มาสักครั้งหนึ่งนะคะแต่พอในปี 62 เนี่ยนะคะ เกิดแล้วพอปี 65 มาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ห่างกันแค่ 3 ปีนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นปีที่ปี 65 นี่เป็นปีที่ ท่วมแบบ หนักหนาสาหัสนั่นก็คือมิดหลังคาเลยค่ะ พี่น้องประชาชนนี่ได้รับความลำบากอย่างมากมายนะคะ พี่น้องประชาชนบางคนจะต้องเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ลักษณะน้ำท่วมของจังหวัดอุบล ไม่ได้มาไวไปไวนะคะ ท่วมขังอยู่นะคะเป็นเวลา3 เดือน 4 เดือนที่พี่น้องเนี่ยจะต้องมาอยู่ตามศูนย์พักพิง ริมถนน ซึ่งฝนตกมาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยใจไม่ดีแล้วค่ะ อกสั่นขวัญแขวนว่า เอ๊ะจากที่ น้ำท่วมมาเนี่ย มันเริ่มถี่ขึ้น ตรงนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหาสาเหตุแล้วค่ะ ว่า เกิดจาก อะไรนอกจากภัยธรรมชาติแล้วนะคะท่านประธานคะดิฉันก็อยากจะ เล่าถึงประสบการณ์และก็ข้อสังเกต จากสภาพพื้นที่ที่เปลี่ยนไปนะคะนั่นก็คือบ้านเมืองที่เจริญขึ้นถนนหนทางที่มีการตัดผ่านยกสูงขึ้นนะคะมีการถมที่ ที่เป็น แต่ก่อนอาจจะเคยเป็นแก้มลิงสำหรับจังหวัดของเราแต่ตอนนี้มันหายไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายขึ้น และการศึกษาของจังหวัดอุบลเนี่ยนะคะ เท่าที่ทราบมาก็คือมีการเสวนามีการที่จะไปศึกษา มา ค่อนข้างยาวนานนะคะแล้วก็คงจะหมดงบประมาณตรงนี้ไปไม่น้อย แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็น รูปธรรม ที่จะสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน ดิฉันจึงอยากจะขอเสนอ ให้เอาสิ่งที่เคยศึกษาเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ มาปรับให้เข้ากับสภาพเมืองในปัจจุบัน และบูรณาการตั้งแต่จังหวัดที่เป็นต้นน้ำจนถึงจังหวัดที่เป็นปลายน้ำ ทำงานร่วมกันหาพื้นที่ที่จะสามารถทดแทนแก้มลิงที่หายไป เพราะจากการขยายของเมือง และการบริหารจัดการร่วมกันสำหรับจังหวัดที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงชีมูล อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะเสนอนั่นก็คือ การพยากรณ์และการเตือนภัย ให้กับพี่น้องประชาชนต้องแม่นยำ เพราะการขนย้ายสิ่งของของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องใช้เวลาในการขนย้าย ถ้าเราจะรอจนน้ำมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยนะคะก็จะเกิดความโกลาหล ยกตัวอย่างอย่างตอนปี 62 นะคะ เราก็คิดว่าน้ำเนี่ยท่วมเยอะแล้วแต่คนที่มีบ้าน2ชั้นก็ยังพอที่จะอาศัยอยู่ชั้นที่2ได้โดยขนของขนสัมภาระขึ้นไปอยู่บนชั้น2นะคะแต่พอปี 65 นะคะ กลายเป็นว่า คิดว่านะคะที่ได้พี่น้องประชาชนได้ข่าวมาว่าน้ำ จะไม่เยอะเท่าปี 62 แต่ปรากฏว่าหนักกว่าค่ะ มิดหลังคาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำเริ่มมาพี่น้องประชาชนก็อยากจะ ขนของออกจากชั้นสอง แต่ก่อนอยู่ชั้นแรกน้ำมาไม่เยอะก็ยังสามารถที่จะ เอารถบรรทุกนะคะเข้าไปขนได้แต่พอ น้ำท่วมจนถึงชั้นสอง ความโกลาหลนี่ยิ่งหนักค่ะเพราะว่าต้องใช้เรือในการ ขนสัมภาระของพี่น้องประชาชนออกมา เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันถึงมองว่าการพยากรณ์แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งอันนี้จะเป็นการป้องกันความสูญเสียได้มากขึ้นนะคะ ดิฉันเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยณขณะนี้นะคะ ให้ผ่านความยากลำบากครั้งนี้ และขอขอบคุณน้ำใจพี่น้องประชาชน ชาวไทยของเราที่ทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะคะไม่ว่าภัยอะไรมาถึงนะคะพี่น้องของเราเนี่ยจะมีน้ำใจในการช่วยอย่างที่จังหวัดอุบลของดิฉันก็จะมีอาสาสมัครหน่วยงานราชการหลายๆที่ที่เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนก็ถือโอกาสในเวทีนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความช่วยเหลือค่ะขอบคุณค่ะ